ช่องแชท มาร์เก็ตเพลส นะคะ เป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ คุณกดเข้ามาช่องแชทนะคะ คุณก็จะต้องกดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เลย แล้วเลื่อนมาด้านล่างนะคะ จะต้องกดไปที่ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาเห็นหน้านี้แล้วนะคะ เราก็มากดนี่เลยการแปลโพสต์ค่ะ หลังจากนั้นลองมาคลิกเลือกภาษาด้านล่างนี้นะคะ ให้เป็นสีเทาๆนะคะ เหมือนที่ภาษาไทยนะคะ เป็นสีเทาด้านล่างตรงนี้เห็นไหมคะ เมื่ออันไหนเป็นสีเทานะคะ ก็คือภาษาที่เราใช้นั่นเองค่ะ ก็คือภาษาไทยนะคะ เรากดเลือกไปแล้วเราก็มากดล็อกอินนะคะ ผ่านเบอร์มือถือผ่านอีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อผ่านจากหน้าล็อกอินแล้วนะคะ ให้เรากดข้อแรกเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ หัวข้ออยู่ ห้า ข้อนะคะ ก็จะมีข้อ สอง ที่เป็น ดับเบิลยู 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 Facebook นู่นนี่นั่นใช่ปะ ให้เรากดข้อแรกได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดแล้วนะคะ เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะได้มาเป็นนะคะ ภาษาไทยขึ้นเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะ ข้อความของเราก็จะเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ แบบนี้เลย ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ